วันนี้พามาเด็ดใบองุ่นนะคะ ก่อนจะไปเด็ดใบองุ่น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเก็บใบองุ่นนะคะ ใครว่างๆมาเก็บใบองุ่นเป็นเพื่อนเราเนาะ เดี๋ยวเราเก็บเสร็จเราจะให้ดูนะคะว่า องุ่นเราดก ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่าเนาะไมค์ก็ไม่มีนะคะ ไมค์ไม่มี วันนี้เราจะเล็มใบองุ่นทิ้งนะคะ ดกมากเลยนะองุ่นเรา นี่เราจะเด็ดใบเขาเนาะดูแดดสะท้อน แดดออกแดดร่มสลับกันนะคะ แล้วก็ลมแรงตลอด อันนี้เราลองเด็ดไปนิดนึงนะคะ อันนี้มาจุดนี้เราลองเด็ดไปนิดนึง นี่ที่เราลองเด็ดไปนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้ เสียงเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าลมแรง ลมแรงมากเลย เราไม่มีไมค์นะคะ เรายังไม่มีไมค์ด้วยเนาะ แล้วลมก็แรงด้วย นี่ อันนี้ก็ถ่ายย้อนแสงนะคะ พระอาทิตย์ก็จะอยู่แค่ปลายสายตาเนี่ยประจำเลย เขาไม่ขึ้นบนหัวมันประเทศไทยนะคะ ก็จะอยู่แค่ตรงระหว่างตาพอดีพอดี ที่เราจะเด็ดนะคะ เราถ่ายให้ดูก่อนเนาะ ใครว่างๆมาเด็ดกับเรานะคะ เอาองุ่นกอเดียวนะคะ ต้นเดียว แต่เขาแตกเป็น4กิ่งเนาะตรงเนี้ย ลูกชายเขาจะเปลี่ยนเปใหม่ เปอันเก่ามันขาดนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราว่าเราจะทำเป็นที่นั่งเล่นนะ หลังสวน นี่ยาวไปถึงนี่เลยนะคะองุ่นเรา อันนี้ก็จะเด็ดประมาณนี้ก่อนเนาะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะเด็ดประมาณนี้ เด็ดออกประมาณนี้นะคะ ให้ลูกเขาโต เขาบอกว่าเด็ดแล้วจะลูกโตเนาะ อันนี้เราเด็ดปีแรกนะคะ เราปลูกมาหลายปีแล้ว แต่ว่าเราเด็ดปีแรกนะคะ ปกติเราจะปล่อยทิ้งไว้เลย นี่ ดกทุกกิ่ง กิ่งหนึ่งก็จะมี2พวง 3พวง ลูกกิ่งนี้ยังมีหลายพวงเลย นี่กิ่งนี้ดูมีกี่พวง หลายพวงนะคะ 1 2 3พวง 4พวง มีทุกกิ่ง อย่างน้อยกิ่งหนึ่งไม่มีต้องสองพวงแบบนี้นะคะนี่ คือน้อยสุดละนี่ น้อยสุดคือไม่มีก็ต้องสองพวงกิ่งนี้ก็ออกมาก็สองพวง อย่างนี้นะคะ อันนี้ต้องเอาออกหน่อย อย่างนี้เขา ให้เขาเลยแต่พวงเขาแบบนี้นะคะ เอาออกไปแล้วแต่พวงเขาอย่างเงี้ย ต้องเอาออก ดูเนี่ยห่างพวงก็จะใหญ่นะถ้าเราเอาออกนะคะ ดู แต่ละพวงแต่ละพวง ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้เด็ดเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้ลมแรงมากเลย อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ที่อังกฤษลมแรงนะคะ ใบนี้เวลาถ่ายไป เด่น ถ่ายเด็ดไปเด็ดมาจะร่วงเอ้ยจะไม่มีใบละ มองไปมันเด่นก็ต้องเอาออก ไปเอามาร่วง เด็ดเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ลมแรงหน่อยนะคะอาทิตย์นี้ที่อังกฤษลมแรงทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ภาพก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เนาะเพราะว่า เราใช้แค่มือถือเครื่องเดียวนะคะทำทุกอย่าง ตรงนี้เราเด็ดไปเด็ดมา ไม่มีใบแล้ว ตรงนู้นเหลืออยู่ใบนิดนึง แล้วมุมนี้นิดนึงนะคะก็จะประมาณนี้แต่ ออกไม่กี่ใบ แดดหายไปนะคะลมก็มาแดดแดดลมลม น่ะแดดออกอีกละเห็นไหม ดูมีแสง อันนี้แดดมาแต่ว่าอากาศเย็นนะคะ เพราะว่ามีลม ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ่ายก็ลมแรง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ